หลังจากที่เราได้ดูกันในส่วนของฮาร์ดแวร์แล้วนะครับ เราจะมาดูในส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้าง โดยเจ้า Q2 Duo ตัวนี้จะมาพร้อมกับ Android 4.0.4 Ice Cream Sandwich นะครับ โดยหน้าตาของมันก็จะคล้ายๆกับ Pure Google ในหน้าจอ Lock Screen ตัวนี้ ถ้าเราปัดไปทางซ้ายก็คือเป็นการเปิดกล้อง แต่ถ้าเราปัดไปทางขวาก็คือการ unlock เข้าสู่หน้า Home Screen โดยหน้า Home Screen ของเราจะมีทั้งหมด 5 หน้านะครับ โดยทั้ง 5 นี้เราจะไม่สามารถเพิ่มลดได้เหมือนกับ Pure Google แต่ว่าตัวระบบ Android ที่ติดมากับ Q2 Duo ตัวนี้จะไม่เหมือนกับ Pure Google ซะทีเดียว เนื่องจากว่าไอตัว Q2 Duo ตัวนี้มันรองรับระบบ 2 SIM ใช่ไหมครับ ดังนั้นทาง i-mobile จึงต้องมีการ bundle อะไรบางอย่างเข้าไปเพื่อให้มันรองรับกับระบบ 2 SIM แล้วก็นอกจากนี้ก็ได้มีการเพิ่มฟีเจอร์บางอย่างเพื่อให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้สะดวกขึ้น ยกตัวอย่างเช่นที่เห็นในหน้าจอเลยนะครับ ก็คือตรง Message ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนได้ด้วยว่ามีกี่ข้อความที่เรายังไม่ได้อ่าน ซึ่งตรงข้อความตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาที่เราจะส่งข้อความเนี่ย มันก็ต้องมีการเลือกด้วยใช่ไหมครับ ว่าเราจะส่งข้อความผ่าน SIM ไหน เนื่องจากตัวนี้เป็นระบบ 2 SIM ใช่ไหมครับ ทาง i-mobile ก็ bundle shortcut มาให้อยู่ตรงที่แถบแจ้งเตือน ว่าถ้าเราเข้าอยู่มาในโหมดของส่งข้อความใช่ไหมครับ มันก็จะมีแท็บให้เลือกว่าเราต้องการส่งข้อความด้วย SIM อะไร ซึ่ง SIM ที่ผมใส่เข้าไปคือ dtac และ True ใช่ไหมครับ โดยตรงนี้ก็จะตรง shortcut ด้านบนตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราส่งด้วย SIM อะไรนะตอนนี้ก็คือเป็น SIM ของ dtac แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น True ปุ๊บ ตรงด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสีส้ม เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเราส่งด้วย True เห็นไหมครับ หรือว่าเราจะให้มันถามทุกครั้งว่าเราจะส่งด้วย SIM อะไร ทุกครั้งที่เราส่งข้อความก็จะบอกทุกครั้งว่าเราจะส่งด้วย SIM อะไร แล้วก็นอกจากนี้ไอตัว Message มันก็จะมีการบอกด้วยนะครับว่า Message ที่ส่งเข้ามา มันส่งเข้ามาหา SIM อะไร อย่างเช่น Message ตรงนี้มันก็จะบอกว่ามันส่งเข้ามาหา SIM อะไรก็คือ SIM dtac หรือว่า Message ตรงนี้มันก็จะบอกว่าส่งมาหา SIM อะไรก็คือ SIM True มันก็จะเป็นกรณีเดียวกับหน้าของโทรศัพท์นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น2 SIM ก็ต้องมีให้เลือกได้ว่าเราต้องการจะโทรออกด้วย SIM ไหนใช่ไหมครับ เราก็สามารถเลือกว่าเป็น SIM dtac หรือว่า SIM True ได้ หรือว่าให้ถามทุกครั้งที่เรากดโทรออก ยกตัวอย่างเช่นผมจะกดโทรออกเบอร์นี้นะครับ มันก็จะถามเราทุกครั้งที่โทรออก แล้วก็ตรงหน้า ของ Call Log ตรงนี้ก็จะมีการปรับแก้ให้ด้วยนะครับ ให้เราสามารถดูรายละเอียดได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น ดูเฉพาะสายที่โทรเข้ามาอย่างเดียว ดูเฉพาะสายที่โทรออกอย่างเดียว หรือว่าดูเฉพาะสายที่ miss call อย่างเดียวครับ ซึ่งทาง i-mobile ก็ได้ปรับแก้ตรงนี้มาให้ ทำให้เราดู Call Log ง่ายขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ปุ่มกดตรงนี้ มันเป็น T9 นะครับ ก็คือทำให้เราสามารถค้นหารายชื่อผ่านปุ่มตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นเราต้องการหาเบอร์ check balance นะครับ เพื่อตรวจสอบยอดเงิน เวลาหาก็ ดูจะสังเกตว่าตรงนี้จะมีตัวอักษรตรงตัวเลขใช่ไหมครับ check balance C ตรงเลข 2 ใช่ไหมก็กด 2 ตัวต่อมา H ที่เราต้องการค้นหามันอยู่เลข 4 ก็กดเลข 4 แล้วก็ E อยู่ตรงเลข 3 ใช่ไหมก็กดตรงนี้ ก็จะเป็นการค้นหาว่า check balance เห็นไหมครับ มันก็ค่อนข้างสะดวกในการค้นหาเบอร์โทรศัพท์ เพียงแต่ว่า มันไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆต้องการจะใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ก็ควรจะตั้ง Contact ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีฟังก์ชันพวกอย่างเช่น สร้างโฟลเดอร์ได้เหมือนใน Android 4.0 นะครับ แล้วก็ในหน้าแอป Drawer ก็จะเหมือนกับ Android 4.0 ก็คือจะแบ่งเป็น 2 ช่องก็คือ Application แล้วก็ Widget ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงขวามือตรงนี้ก็จะเป็น shortcut สำหรับเข้า Play Store เอาละครับ เรามาดูในส่วนของการตั้งค่า เมื่อเราดึงแท็บแจ้งเตือนลงมาใช่ไหมครับ มันก็จะมีช่องทางลัดสำหรับในการเปิดปิด การเชื่อมต่อทั้งหลาย แล้วก็การตั้งค่าที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ก็อย่างเช่นทางลัดสำหรับการเปิดปิดการเชื่อมต่อทั้งหลายก็คือ Wi-Fi Bluetooth GPS การเชื่อมต่อข้อมูล แล้วก็โหมดเครื่องบินนะครับ แล้วก็การตั้งค่าที่เราใช้บ่อยๆอย่างเช่น การปรับหน้าจอความสว่างตรงนี้นะฮะ การปรับ Time out ของหน้าจอ แล้วก็การหมุนอัตโนมัติ แล้วก็ด้านขวาสุดก็คือเป็นทางลัดสำหรับการตั้งหมวดของโปรไฟล์เสียง ซึ่งถ้าเป็น Android ทั่วไปมันจะไม่มีโหมดของโปรไฟล์เสียงนะครับ โดยที่น่าสนใจคือเราจะมาดูตรงที่ shortcut ของการเชื่อมต่อนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นระบบ 2 SIM ใช่ไหมครับ ดังนั้นเวลาเราจะเชื่อมต่อทุกครั้งมันจะมีการถามว่าเราต้องการต่ออินเทอร์เน็ตผ่าน SIM ไหน ระหว่าง dtac True ครับ ซึ่งการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตัวนี้ มันจะสามารถต่อ 3G ได้แค่ SIM เดียวเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมตั้ง TrueMove H ซิมของ TrueMove ตัวนี้เป็นการเชื่อมต่อแบบ 3G ถ้าผมเชื่อมต่อข้อมูล เป็น dtac นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนบอกว่าซิมตัวนี้ไม่ได้ตั้งเป็น default ให้สามารถเชื่อมต่อ 3G ได้ ก็จะเชื่อมต่อสูงสุดได้แค่ 8 นะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนให้ dtac สามารถเชื่อมต่อ 3G ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูในการ setting นะครับ ซึ่งทาง i-mobile ก็ทำเมนูสำหรับการจัดการ SIM มาให้นะครับ ซึ่งจะไม่มีในระบบ Android ทั่วไปนะครับ จะมีอยู่ในแค่ระบบ 2 SIM เท่านั้น โดยการจัดการ SIM ตรงนี้ก็คือ ก็จะมีให้เลือกตั้งค่า default ว่าตรงสายสนทนาตรงนี้ให้ค่า default อ่ะเวลาเราโทรออกเป็นของอะไร อย่างเช่น dtac หรือว่าสายวิดีโอให้ค่า default เป็น True แล้วถ้าระบบข้อความก็คือเวลาส่งข้อความก็ให้ default เป็น dtac ในการส่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการเปิดปิด การเชื่อมต่อข้อมูล ซึ่งตรงนี้ก็จะอยู่ใน shortcut ตรงแท็บแจ้งเตือนแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้ามาถึงตรงนี้ เพื่อในการ setting แล้วก็ตรงนี้เป็นการเปิดปิด SIM นะครับ ระหว่าง dtac กับ True สมมุติถ้าเราไม่ต้องการใช้ True แล้วก็กดปิดไป ก็ SIM True ก็จะถูก เข้าอยู่ในโหมดของ Airplane Mode นะครับ เราเกิดเปิดใหม่ แล้วก็เริ่มการทำงานใหม่นะครับ ส่วนการเปลี่ยน ให้ SIM ไหนต่อ 3G ได้ครับ มันจะไม่ได้อยู่ในการจัดการ SIM ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงที่ การตั้งค่าแล้วก็อื่นๆ แล้วไปที่เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ แล้วก็บริการ 3G ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เปิดการทำงาน 3G ตรงนี้เห็นไหมครับว่าจะเป็น True Move อยู่ แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น dtac ใช่ไหมครับ ตัวระบบมันก็จะสลับ SIM ให้ว่าให้ SIM dtac สามารถต่อ 3G ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเหมือนกัน ทำให้เราไม่ต้องปิดเครื่องเพื่อ เปิดฝาหลังแล้วก็เปลี่ยน SIM เราสามารถเปลี่ยนได้ตรงระบบตรงนี้เลย ซึ่งถือว่าสะดวกมากครับ มันก็จะทำการ reboot ตัว สัญญาณเครือข่ายใหม่ มันก็ จะเริ่มรับสัญญาณเครือข่ายใหม่ ตอนนี้ SIM dtac ก็จะสามารถต่อ 3G ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราดูการตั้งค่าของ SIM แล้วนะครับ เราจะมาดูในส่วนอื่นๆที่ไม่เหมือนกับ Android ทั่วไปบ้างนะครับ ก็คือทาง i-mobile จะมีตัวโปรไฟล์เสียงมาให้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมี default มาให้ 4 ตัวก็คือทั่วไปเงียบประชุมแล้วก็นอกอาคารนะครับ โดยมันก็จะมี shortcut อยู่ตรงแถบแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ให้เราสามารถเลือกโหมดได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้ามาในหน้า Setting เลย และนอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มโปรไฟล์เข้าไปได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น Test แต่โปรไฟล์ที่เราเพิ่มเข้าไปตรงนี้จะไม่ถูกแสดงอยู่ในตรงแถบแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ แล้วก็โปรไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมา เราไม่สามารถสั่งลบได้ เราทำได้เพียงแค่กด Reset เท่านั้น มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือจะมี 4 โปรไฟล์ default มาให้ ส่วนระบบต่อมา ตัวนี้เจ๋งมากครับ ก็คือกำหนดการเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็คือก็จะเหมือนกับมือถือโนเกียสมัยก่อนนะครับ ที่เราสามารถตั้งปลุกได้ถึงแม้ว่าเราจะกดปิดเครื่องก็ตามนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถเอามาประยุกต์กันได้ก็คือ เราตั้งเวลาเปิดเครื่องก่อนที่จะตั้งปลุกสัก 5 นาทีนะครับทำให้ก่อนนอนเราก็สามารถที่จะปิดเครื่องก็ได้ แล้วมันก็จะตั้งปลุกให้เหมือนเดิม